มันอาจจะทำให้ผู้หญิงคาดหวังเว้ยว่าไอ้เหี้ยมึงผ่านมาขนาดนี้ เดี๋ยวพอถึงตากูแม่งก็ต้อง
เฮ้ยจริงๆคำถามนี้มันเป็นคำถามที่แบบบางทีเขาเขาคาดหวังอะไรจากคำถามนี้รถลักลีลา ถ้าเขาตีกลับมาห้าสิบอย่างเงี้ย
เค อ๋อกูห้าสิบเอ็ดเหรอน่าจะเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้เกินไป
คำถามคือ คุณผ่านมากี่คนแล้ว
อืม
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเรามี topic หนึ่งอย่างครับ
อีกแล้วอ่ะ
มี topic ครับผม
แต่จริงๆเราก็ห่างหายกันไปพักหนึ่งแล้วนะ
เราหายไปหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ครับผมพอดีว่าเราลงไปสอง
เนี่ยที่ตอนนี้ทำไมอ่ะ
อี พี ครับผม
อ่ะเยเก
เรียกว่ามันคุ้นคิดแล้วก็คิดไม่ออกแต่ว่าเราอะกลับไป คิดมาว่าเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราอาจจะลดความแหลมคม
อ่ะอย่าไปกระหน่ำมันเยอะเกิน
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะกระจุยกระจาย
นะฮะ เออเราไม่กระหน่ำขนาดนั้นแต่เราจะเปิดให้มันกว้างขึ้น
อย่างนี้ครับคุณอ๊อฟผมเอ่ออยากจะรู้เรื่องหนึ่งครับผม
อีกแล้ว ความอยากรู้ของคุณเป็นปัญหาตลอดเลย
ผมถามคุณหน่อย
ครับ
เคยมีไหมครับผมที่เราฝ่ายผู้หญิงหรือว่าเราเองโดนถามว่า
อือฮึ อือฮึ
เอ่อ คุณผ่านมากี่คนแล้ว
มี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  มี
เคยโดนคนถามไหมดีกว่า
เคยโดนครับเคยโดน
จังหวะที่โดนถามมันเป็นจังหวะไหนครับผม
ก่อนจะกระหน่ำ summer sale นะฮะ ไม่รู้เป็นเป็นอะไรแบบคือโอเคถ้าสมมุติว่ามันเป็นคู่ซ้อมที่ผ่านกันมานานแล้วจะไม่ค่อยถามแล้วใช่ไหม
ก็ อ่าครับผม
แต่ว่ามักจะเป็นกับคู่ซ้อมคนแรกๆที่แบบเจอกันโบ๊ะบ้ากันครั้งแรก
อืม อ่าฮะ
แม่งเกิดคำถามตลอดเวลาถามทำไมกูกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ครับผม
ถามว่า ผ่านมากี่คนแล้วอะไรเงี้ย
อือหือจริงๆผมว่าหัวข้อนี้เนี่ย
อือฮึอือฮึ
คือผมไม่รู้นะมันก็มีหลายคนหลายความคิดดีกว่าคุณอ๊อฟ
หลายคนหลายความคิดถูกต้องฮะ
ในส่วนของผู้หญิงที่ถามคุณเงี้ย
อือฮึ
คุณตอบว่าไง
ไม่ตอบดิตอบทำไมวะ
เออ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อือฮึ
ผู้ชายจะไม่ตอบคำถามนี้
อืม
นะเท่าที่ผมรู้มาแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจ
อืม
นะหรือว่ามันจะมีไอ้ประเภทประเภทประเภท
บุตุ้ย
ประเภทที่ตอบนะประเภทที่ตอบก็คืออาจจะเป็นพวกแบบ ไอ้เหี้ยโชว์อะโชว์เฮ้ยกูเจ๋งอะผ่านมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เอ่อ อ่าฮะ
แล้วถามว่าเหตุผลทำไมผู้ชายไม่ตอบนะสำหรับผมนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นเนี่ย
อืม อืม
คิดว่าหนึ่งน่าจะเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้เกินไป
ก็คือเหมือนกับเราทำให้ผู้หญิงกลัวเรา
อ่า เป็นไปได้นะก็คือยังไม่ทันรบอ่ะแต่ศัตรูยอมแพ้แล้วประมาณว่าไอ้เหี้ยกูผ่านมาเยอะเดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงแบบโดนโดนแน่อะไรประมาณเนี้ย
เท่าไหร่ครับผม <laughs> โอเคครับผม
บอกบอกไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การบอกจำนวนไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้หญิงคาดหวังเว้ยว่าไอ้เหี้ยมึงผ่านมาขนาดนี้ เดี๋ยวพอถึงตากูแม่งก็ต้อง อือหือ
นะ
กระหน่ำ summer sale แน่นอน
ใช่ครับผม
พอพอเริ่มจริงปุ๊บไอ้เหี้ยหยองแหยงเหยาะแหยะ
อืม อ่าก็คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยสมมุติผมบอกว่าผมผ่านมาร้อยห้าสิบ
อ่า
อันนี้ผมสมมุตินะครับผม
อันนี้จำนวนคนเหรอครับ
สมมติสมมติสมมติ <laughs> ผมสมมุติครับผมว่าสมมติว่าผมบอกไปว่าสมมติคุณถามผมว่าเฮ้ยคุณสมมติว่าคุณเป็นผู้หญิงนะเออโอเคเหมือนกับอ่าชายชายเราถามมันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ
อ่าอ่าอ่า เข้าใจถ้าผู้ชายเล่ากันเองไม่เป็นไรเรื่องนี้
ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าสมมติเหมือนกับอารมณ์แบบเฮ้ยเรากำลังจะแบบ
อ่า อืมอืมอืม
นะเออแล้วเหมือนกับผู้หญิงถามว่า งั้นขอถามหน่อยว่าคุณผ่านมาเท่าไหร่
อืม
ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับผมถ้าสมมุติในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าผมเนี่ยจะเจอเอ่อไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าผู้หญิงพบผ่านมาเจอกัน
อืมอืม
ครับผมเขาก็ถามว่าเออคุณผ่านมาเท่าไหร่เป็นคำถามที่เหมือนกับเอาจริงเราอะในฐานะที่ผู้ชายเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าคือถ้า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 บอกจำนวนจริงๆมันก็บางคนอาจจะตกใจ
ใช่
อืมแล้วก็เหมือนกับบางทีบางคนผู้หญิงเขาอาจจะแบบแม่งมึงผ่านมาเยอะจังวะ
เยี่ยมึงสำส่อน
ใช่ อารมณ์ประมาณนั้นเอางี้แล้วกันครับผมถ้าสมมติว่าเราถามกลับไปเนี่ย แต่ส่วนใหญ่นะแปลกนะ
<laughs> ผู้หญิงตอบ
ผู้หญิงตอบ
ถ้าเราถามกลับผู้หญิงผู้หญิงจะตอบ
ใช่
อ่าแต่ตอบจริงไม่จริงอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้จริง
ตอบจริงไม่จริงอีกเรื่องแต่ว่าส่วนใหญ่นะเท่าที่เจอนะ
ๆอืม
จะตอบประมาณครึ่งครึ่งกลางๆตอบประมาณแบบ
อือฮึ
สามสี่ห้าหก
อ่าหมายถึงว่าสามสี่ห้าหกสิบ
อ่า หกคนเออสามสี่ห้าหกคนเพื่อให้
ว้ายตายโอเค
อ่ามันดู soft ลง
อ่าฮะ
มันดู soft ลงว่าแบบเออฉัน
สามสี่ห้าหกคนนิโกร
อ่า คนเดียวก็ขาลากแล้วไอ้เหี้ย เออ
เออนั่นแหละครับผมก็จริงๆผมว่าเนี่ยผมสงสัยมากเลยว่าเฮ้ยทำไมแบบผู้หญิงบางคนอ่ะเขาชอบถามจริงๆผมว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยคือเหมือนกับผู้ชายก็เขินที่จะตอบแล้วก็ถ้าเราตอบไปอ่ะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดี
หรือมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
ผู้หญิงที่ถามอะ
อืม
ความคาดหวังของเขาอะมากกว่าแค่ one night stand หรือแค่แค่แบบ แมตช์เดียวอะ
อ่าก็คือ
เขาอาจจะรู้อาจจะอยากรู้เรื่องในอนาอดีตของคุณและเพื่อจะไปต่ออนาคตกับคุณหรือเปล่า
อือฮึ อ่าอันนี้เป็นประเด็นที่ดีมากเลยครับผมเออจริงจริงจริงๆก็เหมือนกับบางคนก็แบบเฮ้ยคาดหวังตรงที่ว่าเออโอเคล่ะถ้าสมมุติว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ผ่านสนามรบมาเยอะขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยประเด็นใหม่อีกเออ อ่าอ่าอ่า
เออ เราอาจจะแบบเป็นแฟนกัน
อ่า
อย่างนั้นแหละครับผม
อ่าเป็นไปได้นะ
อ่าครับผมกับอีกประเภทหนึ่งก็คือเกิดความคาดหวังใน
เป็นไปได้นะ
รถลักลีลา
อ่าประมาณนั้นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าถามแล้วได้คำตอบเช่นผู้หญิงถามเรามาแล้วเราตอบไปสมมุตินะสมมุติว่าตอบไป
อืม อืมอืม
สักร้อยร้อยสี่สิบเก้าแล้วกันของคุณร้อยห้าสิบนะ
อืมโอ้ยตาย
สักร้อยสี่สิบเก้าแล้วผู้หญิงแบบอีคาดหวังว่ะเดี๋ยวกูกูเป็นครั้งคนที่ร้อยห้าสิบนี่กูต้องแบบอือหือแจ็คพอตแตกอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ อ่า ผมถามต่ออีกว่าถ้าสมมติว่าเหมือนกับ เราการผ่านสนามรบมาเยอะเนี่ย
อือฮึอืม
คุณคิดว่าความเชี่ยวชาญมันเกิดจากจำนวนหรือเปล่าสำหรับคุณ
มีส่วนเพราะว่าจำนวนที่เยอะขึ้น
อือหือ
ทำให้เราเจอประสบการณ์ที่มากขึ้น
อื
เพราะว่าแต่ละคนแต่ละตืดๆๆก็ไม่เหมือนกัน
ม
คืออย่างนี้จำนวนที่เยอะขึ้นอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราแบบ
อืม
ไอ้เหี้ย คือโปรโปรขึ้นอ่ะโปรจริงแต่มันไม่ได้โปรในทางกระหน่ำเว้ยมันอาจจะทำให้เรา soft สำหรับบางคนเวลาเราไปเจอเคสเคสที่เขาต้องเจอความ soft เราก็ soft ได้ ไม่ใช่เราจะกระหน่ำอย่างเดียวแต่ถ้าเราไปเจอรสที่มันเผ็ดร้อนหน่อยเราก็เอาอยู่
อืม อ่า อื
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงกับเคสแบบนี้เออมันมันได้ทั้ง
ม อ่า
มันได้มันได้ความโปรก็คือได้ทุกแบบ
อื
อืม
มเออ
เออ
ผู้หญิงควรถามหรือไม่ควรถาม
ผู้หญิงควรถามหรือไม่ควรถามเหรอ
อืม หรือว่าค่อยถามหลังจากนั้น
ส่วนใหญ่ถามก่อนอะดิ
เอาจริงปะ
ใช่ไหม
อ่าเออเออ
เอาเอาเอาความเป็นจริงว่าจะตอบจะให้ตอบว่าผู้หญิงควรถามหรือไม่ไม่ควรถาม
อืม
ก็ตอบยากเพราะแม่งหลายๆครั้งก็ถามตลอด
อืม อืม
ถามซะส่วนใหญ่
ครับผม
ซะส่วนใหญ่ยกเว้นแบบมองตาแล้วรู้ใจอะไอ้แบบนั้นไม่ถามแน่
แต่จริงป่ะ
แบบนั้นก็ไอ้เหี้ยกระหน่ำ summer sale อย่างเดียวอืม
สมมุติว่า
อืม
คุณบอกว่าเออของผมผ่านมาประมาณสิบยี่สิบสมมติคุณคิดว่าจำนวนที่ พอดิบพอดีสามารถที่จะแบบโอเค ไปกันได้คุณคิดว่าเท่าไหร่คุณผ่านมาเท่าไหร่
ถ้าเขาตีกลับมานี่หนักกว่าเรานี่ฮาเลยนะ
ถ้าเขาตีกลับมาห้าสิบอย่างเงี้ย
เฮ้ อ๋อกูห้าสิบเอ็ดเหรอ
<laughs>
เออ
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 นั่นแหละครับก็แบบเป็นคำถามที่ชวนสงสัยมากว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงแบบเออบางครั้งก็ชอบถามแต่ผมจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ผมมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ซีเรียสอะไร
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่ามันแค่เป็นแบบข้อสงสัยว่าเฮ้ยคุณเคยเจอหรือเปล่าที่เขาถามว่าฉันถามหน่อย
ไอ้เหี้ยดึงเบรกมือเลยอ่ะ
อือฮึ
อยู่ดี
คุณผ่านมาเท่าไหร่
เออดึงเบรกมือ
ส่วนใหญ่อะจำนวนที่คุณคิดว่าผู้ชายน่าจะแบบผ่านมาแบบพอดีไม่เยอะเกินสมมุติว่าคุณคุณตอบ
ถ้าถ้าสมมุติว่าเขาคะยั้นคะยอจะให้ตอบใช่ป่ะ
อ่าอ่า คุณจะตอบยังไงคุณจะตอบจำนวนจริงหรือว่าคุณจะตอบจำนวนกลาง
สมมุติว่า
หรือว่าจำนวนที่พอดี
สมมุติว่าถ้ามันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับผม อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมีหนึ่งถึงร้อยหนึ่งถึงร้อยผมจะตอบให้เกินห้าสิบมาก็คือตอบหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม โอ้โห
แต่ไม่ได้บอกว่าจะตอบหกสิบคนเว้ย
อ่า
เราเลยสมมุติจำนวนมาเป็นสิบแล้วกัน
อื
ก็ตอบแค่หกคน
ม อ่า
อืม
เรียกว่าส่วนใหญ่คุณจะไม่ได้รับความจริง
ให้เลยเกณฑ์ตอแหลมานิดนึงอ่ะอ่า
อ๋อ
ถ้าตอบห้าคนไอ้เหี้ยมันอะไรมันจะพอดีขนาดนั้นวะ
แล้วคุณเคยเจอผู้ชายที่แบบโกหกใส่ใส่ประตูป่ะครับ
โกหกใส่ประตู ไม่ต้องแปลนะ
อารมณ์ประมาณแบบเฮ้ยกูกูสองคนแต่แบบอ๋อเออผ่านมาสิบอารมณ์ประมาณนี้มีไหมมีมีมีไหมคุณว่ามีไหม
แบบนั้นมีเยอะมีเยอะ มีเยอะ
มีนะ ภาษาบ้านเราเรียกว่าอะไรนะ
ฮอกไซดอ
โอเคครับผมนี่ก็เป็น topic หนึ่งที่แบบเฮ้ยโอเคคุยกันสนุกสนานนะว่าเฮ้ยจริงๆคำถามเนี้ยมันเป็นคำถามที่แบบบางทีผมไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาซีเรียสหรือเปล่าหรือว่าเออเขาเขาคาดหวังอะไรจากคำถามนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นคำถามที่
อืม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  ใช่
คือแน่นอนว่าคุณจะไม่ได้ความจริงไปจากไปจากเราร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
อาจจะได้ความจริงจากผู้ชายวัยหนึ่ง
ครับผม
ที่เขาสามารถตอบได้วัยที่ยังไม่ได้ผ่านอะไรมาเยอะคุณอาจจะได้ความจริงจากผู้ชายวัยนั้น
อือฮึอือฮึ อ่าฮะ อืม
แต่ถ้าถามว่าพวกใช้ชีวิตมาครึ่งชีวิตแล้วอะ
อืม
คือไม่ต้องถามหาพระแสงเลเซอร์อะไรก็ได้เว้ยเพราะว่าเหี้ยอยู่มันจนป่านนี้แล้ว นะ Tinder ปัดขวาทีเดียวก็ได้แล้วบ้าหรือเปล่าถามทำไม
Tinder นี่มันโปรแกรมอะไรครับ ก็ได้เลยครับก็เป็น topic สนุกๆนะครับที่เรามาพูดคุยกันนะครับก็ว่าเฮ้ยคำถามคือ คุณผ่านมากี่คนแล้ว
อืม